เอ้าแต่ถ้าใครรู้สึกว่าสนใจศาสตร์ความเชื่อเกี่ยวกับการพกพาวัตถุมงคลอย่างเหรียญหลวงปู่ศิลาแล้วก็คุณต้องใจกล้าทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะที่คุณจะได้เหรียญนี้มาครอบครองค่ะ
หรือรองนะครับออกเลย หมอลำจะนำนะครับล่ำถึงทำนองที่กำหนดให้นะครับและมีผลต่อคะแนนนะครับ การประกวดครับฟังลำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ไม่มีการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม
ตรงหัวงูหัวงูอ่ะได้เลยอ่ะตรงหัวงูได้เลย
สามครับผมดนตรี
ตรงหัวงูอ่ะ
ตามแนวการบรรเลงนะครับ ล่ำและประกอบการแสดงรับไปอีกยี่สิบคะแนน สี่ครับผมการแสดงต่อข้อเต้นลีลาจังหวะความของเพลงสวยงามสร้างสรรค์
อุ๊ย
ตกอกตกใจสิคะ
อุ๊ยใครกลัวงูก็เอาไปเถอะเออ
เอ
อ่า
อุ๊ยเอาไงอะ
อ
ใครกลัวก็ต้องชักมือกลับอะ
แต่ก็ต้องอยากได้นะก็พยายามที่สุดแหละพยายามกลั้นความกลัว
ใช่ เหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเหรียญเกจิดังนะที่หลายคนนะอยากได้ครอบครองไงแต่งานนี้มีจำนวนจำกัดก็เลยจะต้องเสี่ยงกันหน่อยค่ะเอาชนะความกลัวเอามือเนี่ยนะคะล้วงไปในกรงงูเหลือมที่นอนนิ่งอยู่แล้วก็หยิบขึ้นมาแหมระหว่างที่ล้วงไปเนี่ยมันก็กล้ากลัวใช่ไหม
ใช
คน่เชียร์ก็เชียร์จังเลยแหมทำให้ตกอกตกใจแต่ใครที่กล้ามากพอก็ได้ไปครองนะคะงานนี้คืองานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น
ดูคนไม่กลัว
และ
ดูคนไม่กลัว
โอ้เออ
งานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ปีหกเจ็ดเขาจัดที่ศาลากลางขอนแก่น
อุตส่าห์ไปจับงูยกออกมาอีกต่างหาก
เออก็ไม่กลัวน่ะ
ก็คนไม่กลัวนะเออจะเอาอะจะเอาอะเอาให้ได้อะคือทางผู้จัดงานเขาบอกงี้เหรียญของหลวงปู่ศิลาเนี่ยเป็นที่หมายปองของหลายคนก็เลยนำใบจองวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูปีหกแปดจำนวนยี่สิบเอ็ดใบใส่ลงไปในกรงงูเหลือมยักษ์มีทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคิว
โอ้โฮสุดเลยพี่
อ่า
ก็ให้ผู้ร่วมกิจกรรมได้จับสลากดูลุ้นว่าใครจะได้วัตถุมงคลเนื้ออะไรแต่เงื่อนไขสุดระทึกก็คือว่าคุณต้องล้วงมือลงไปคว้าสลากที่ใส่ไว้ในกรงงูเหลือม
คนนี้เขาไปจับตรงหัวงูเลยนั่นน่ะ
บางส่วนนะมันไปอยู่ตรงท้องเห็นไหมคุณต้องยกยกตัวงูเหลือมขึ้นอ่ะ
โอ้ ตายแล้ว
เออ
ตัวมันมันมันเปียกๆอ่ะก็ต้องจับมันขึ้นมาน่ะ
อุ๊ย อุ๊ยกลัว
เออ
เออบางคนไม่กลัวก็ว่าไปบางคนก็กล้ากลัวก็กรี๊ดไปด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ไงกรีดไปด้วยคน
เออ
เออ
นะใครจับได้ปุ๊บก็ไปลงทะเบียนรับพระในราคาใบจองคือมันมีขั้นตอนมีกระบวนการไม่ใช่ว่ารับง่ายๆนะไปถามเซียนพระผู้จัดกิจกรรมหน่อยไหมใจพี่คิดยังไงคะ
เออ
นายยุทธนาบอบสันเทียหรือบางขอนแก่นบางขอนแก่นบอกว่าจัดกิจกรรมลุ้นวัตถุมงคลครั้งนี้ก็มีการตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าต้องการจะเปิดโอกาสให้ผู้ที่ศรัทธาหลวงปู่ศิลาได้ไปครอบครองนะคะแต่บางคนบอกอู่พยายามหามาแล้วเนี่ยแต่ไม่ได้สักทีก็เลยอาจจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วกันเพราะว่าเหรียญก็มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ดวงใช้ความกล้าด้วยถามว่ารายได้ล่ะยังไงต่อ
เฮ้ย
รายได้จากการจำหน่ายสลากนี้นะจะนำไปสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ศิลาไปต่อเติมกุฏิสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินแล้วก็สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อไปขอนแก่นเมืองงูไหม
มี
ครับ
เออเขามีโชว์งู
มีเขามีบ้านเขามีบ้านงูจงอางด้
ใช
ใช่
อื่ม
แสดงมวยกับ กับหมู่บ้านงูจงอางนะคะที่อำเภอน้ำพองค่ะ
อา ค่ะ
ที่ให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมต้องเตือนไว้ก่อนนะ เขามีความรู้ความชำนาญ
ค่ะ
เขาเรียนมา เขาฝึกมานะ
เขาฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ยังมีการเดินแบบผ้าไทยสวยงามด้วย
เอออันนี้ดี
นี่สไตล์งานกาชาดจะมีครบทุกรสเลยแบบนี้นะ
เออนี่สวย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใครมีโอกาสได้ไปร่วมงานก็ทั้งได้บุญ
เออ
ได้กุศลได้ช่วยกาชาดด้วยกาชาดก็จะได้ช่วยเราค่ะ
อ๋
อ๋อ
จบสวย
อ เออ จบสวย <laughs> เอา ที่กรุงเทพก็เริ่มแล้วนะ
มีมีแปดใช่ไหมวันที่
ครับ
แปดวันที่
แปด
แปด สวนลุมพินีงาน
อา
ค่ะเออดีเลย
กาชาด